จุ๋มแกชีวิตเป็นอย่างเงี้ยเพราะแกเคยทำแท้งมาใช่ไหม จุ๋มทราบเรื่องนี้ได้อย่างไรจุ๋มเคยทำแท้งตอนจุ๋มอายุ 13-14 ตอนกำลังแรดอะแล้วหลังจากนั้นมานะชีวิตก็พังมาตลอดเราก็แบบเฮ้ย มีบ้านก็หมดมีรถก็หมดชีวิตคู่ก็พังคือแม่งไม่มีอะไรดีเลยอะ แล้วคุณจะบอกจุ๋มว่าจุ๋มขอบคุณนะชีวิตพี่ดีขึ้น สวัสดีค่ะแล้ววันนี้นะคะจุ๋มว่าหลายๆท่านเนี่ยคงจะรอคอยคลิปนี้กันแน่ๆเลยอะคลิปนี้คือคลิปที่จุ๋มจะมาบอกว่าดวงตกดวงแย่ดวงไม่ดีทำอย่างไรให้เปิดดวง หลายคนคงจะรอทำไมถึงหลายคนคงจะรอรู้ไหมวันนี้พี่จุ๋มหนูสวดมนต์แล้ว หนูไหว้พระแล้ว หนูแก้กรรมหลายๆเรื่องแล้วแต่เอ๊ะทำไมยังไม่เปลี่ยนคลิปนี้คุณต้องห้ามพลาดเลยเว้ย แล้วจะขอบคุณมากถ้าเกิดคุณแชร์ให้จุ๋ม เพราะการที่คุณแชร์คลิปนี้ออกไปอ่ะคือการที่คุณได้ช่วยคนแบบเยอะแยะมากมายเลยนะ เอาด้วยเรื่องแรกก่อนเลยค่ะคนเราจะดวงตกมีอยู่3หลัก มีอยู่3เรื่องหลักๆไม่3หลักมีอยู่3เรื่องหลักๆเรื่องแรกถามตัวเองว่าคุณเคยยุ่งเกี่ยวกับการทำแท้งไหมจุ๋มยุ่งเกี่ยวกับการทำแท้งคืออะไรไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำเองโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจน้องไม่แข็งแรงจะต้องเอาน้องออกหรือเราไม่พร้อมจะต้องเอาลูกออกหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามเขาเรียกว่าทำแท้งโดยไม่ตั้งใจละกันแนะนำบอกต่อพาไปให้ยืมเงินโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีโดนผลกระทบทั้งหมดทีนี้ถามว่าคนที่เคยยุ่งเกี่ยวกับการทำแท้งอ่ะชีวิตจะเป็นอย่างไรให้รวยแค่ไหนเดี๋ยวก็ร่วงขายดียังไงเดี๋ยวก็พังทำให้ตายไม่เคยเหลือเงินเก็บชีวิตครอบครัวมักจะมีปัญหาลูกดื้อลูกไม่เชื่อฟังทรัพย์สมบัติหามาได้ก็ไม่เคยเหลือนี่คือคนที่เคยทำแท้งมาคุณจะเจอเรื่องแบบนี้ไม่ต้องตกใจค่ะทุกอย่างมีวิธีการแก้ตัวจุ๋มเองเนี่ยเคยแก้มาหลายแบบมากเลยนะเอาด้วยเรื่องแรกเลยจุ๋มเคยแม้กระทั่งไปโดนหลอกใช้คำว่าโดนหลอกเลยคุณเพื่อนบอกว่าจุ๋มแกชีวิตเป็นอย่างเงี้ยเพราะแกเคยทำแท้งมาใช่ไหมแกลองแก้สิจุ๋มจ่าย 15,000 จุ๋มจ่าย 30,000 จุ๋มจ่าย 60,000 ไม่หายจุ๋มไปชีวิตดีขึ้นจากการที่จุ๋มไปหาหลวงพ่อหนุ่ยวัดบางสีเมืองจังหวัดนนทบุรีค่าใช้จ่าย500บาทค่าใช้จ่าย500บาทเท่านั้น หรือถ้าใครบอกจุ๋มพี่อยู่ต่างจังหวัดพี่ไม่สะดวกที่จะไปพี่จะต้องทำอย่างไรลองแก้ด้วยตัวคุณเองอันนี้พระอาจารย์ออสวัดสายไหมสอนจุ๋มมาพระอาจารย์ออสนะคะวัดสายไหมเคยสอนจุ๋มว่าจุ๋มถ้าเกิดใครที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะแก้แบบไหนให้เขาลองแก้ด้วยตัวเขาเองคุณลองไปหาบ้านเด็กอ่อนบ้านเด็กกำพร้าหรือเด็กที่ไม่มีทุนการศึกษานะคะไปให้ทานเขาเอาข้าวไปให้เขาเอาเสื้อผ้าไปให้เขาเอาขนมไปให้เขาทุกครั้งที่คุณมีโอกาสอย่างน้อยๆเนี่ยเดือนละ1ครั้ง2ทุกวันพระให้คุณถือศีล8เป็นระยะเวลา1ปี คุณลองทำดูค่ะ อาจจะทำให้หนักกลายเป็นเบา ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่ากรรมทำแท้งเนี่ยแก้ไม่หายนะ แต่ทำให้จากหนักเป็นเบาได้ ตัวจุ๋มเองจุ๋มพูดเลย จุ๋มทราบเรื่องนี้ได้อย่างไร จุ๋มเคยทำแท้งตอนจุ๋มอายุ 13-14 ตอนกำลังแรดอะ จุ๋มเอาออกตอนน้อง5 เดือน แล้วหลังจากนั้นมานะ ชีวิตก็พังมาตลอด เราก็แบบเฮ้ยแม่งแย่ว่ะ แม่งไม่โอเคอะมันเป็นสิ่งที่เราฝังใจมาตลอดเวลา แล้วเราก็เจอเรื่องเหล่านี้จริงๆ คุณจุ๋มเคยมีเงินหลักล้านตอนอายุไม่ถึง20ก็หมด มีบ้านก็หมด มีรถก็หมด ชีวิตคู่ก็พัง คือแม่งไม่มีอะไรดีเลยอะ ดังนั้นก็ลองแก้ค่ะ แต่ว่าที่จุ๋มแก้เนี่ยจุ๋มพูดเลยว่าจุ๋มแก้ที่หลวงพี่หนุ่ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยจุ๋มก็ทำตามที่พระอาจารย์ออสสอน ได้ผลไหมจุ๋มว่าชีวิตจุ๋มก็ดีขึ้นนะ เรื่องที่สองค่ะ ที่หลายๆคนน่ะคงจะลืม นั่นคือคุณพ่อคุณแม่ หลายคนบอกว่าจุ๋มพี่ไม่เคยทำพ่อแม่เสียใจเลย พี่ไม่เคยทำพ่อแม่ร้องไห้เลย กรรมที่ทำให้พ่อแม่เสียใจ กรรมที่ทำให้พ่อแม่ร้องไห้ หรือแม้กระทั่งจุ๋มเองเนี่ยจุ๋มมีพี่น้อง4คน จุ๋มมักจะชอบน้อยใจตัวเองว่าใช่สิแม่กับป๊าไม่รักจุ๋มนี่ แม่กับป๊ารักจอยรักแจ็ครักโจมากกว่า เวลาไปเที่ยวต่างประเทศ แม่ก็เอาจอยแจ็คโจไป จุ๋มไม่ได้ไป พูดจาทำให้ท่านเสียใจก็เกี่ยว อันนี้เรื่องหลักเลยนะ พูดจาทำให้ท่านเสียใจก็เกี่ยว แล้วก็ทำให้ท่านร้องไห้ทำให้ท่านทุกข์ใจอย่างจุ๋มเนี่ยทำบ่อยมาก พ่อแม่เตือนจุ๋มอย่านะลูก จุ๋มทำจุ๋มไม่เอานะลูก จุ๋มทำนี่เขาเรียกว่าเป็นกรรมที่ทำให้บุพการีเสียใจ กรรมหนักเหมือนกันค่ะ กรรมในที่นี้ใครที่ทำพ่อแม่เสียใจสิ่งที่คุณจะเจอเนี่ย 1 ลูกไม่เชื่อฟังเรื่องหลักเลย 2 สิ่งที่คุณจะต้องเจอก็คือคุณทำธุรกิจอะไรก็พัง คุณลองเปลี่ยนตัวเองดูนะคะ ทุกวันนี้สิ่งที่จุ๋มทำเวลาที่จุ๋มจะทำธุรกิจใหม่ จุ๋มก็จะบอกแม่ว่ามาม้าจุ๋มจะทำเซรั่มตัวนี้นะมาม้าจุ๋มจะทำอันนี้นะคำอวยพรจากพ่อแม่เป็นคำอวยพรที่ประเสริฐที่สุด คุณลองเปลี่ยนการใช้ชีวิตตัวคุณเองดู แล้วคุณจะบอกจุ๋มว่าจุ๋มขอบคุณนะ ชีวิตพี่ดีขึ้น เรื่องแรกสำหรับกรรมทำแท้งนะ เรื่องที่สองถ้าใครที่ไม่เคยขอขมากรรมพ่อแม่เลยทำดูไม่เสียหายนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยปีหนึ่งหนึ่งครั้ง จุ๋มเองเนี่ยจุ๋มทำให้ป๊ากับแม่เนี่ยในช่วงสงกรานต์ปีหนึ่งหนึ่งครั้งสิ่งที่จุ๋มทำเตรียมง่ายมากเลยค่ะ ดอกบัวสีขาว3ดอกธูปเทียนที่เป็นกล่อง คุณเคยเห็นเนาะที่เขาถวายพระอะค่ะ ที่ข้างในเนี่ยจะมีธูป3ดอกมีเทียน2เล่มธูปเทียนที่เป็นกล่อง แล้วก็น้ำอบหอมๆดอกไม้ที่เอาไปโรย ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ ดอกดาวเรือง จะต้องใช้3ดอกนี้นะกุหลาบมะลิดาวเรืองเพื่อเอาไปโรยในน้ำนะคะ เสร็จแล้วกะละมัง2ใบกะละมัง1ใบ เราใส่มะลิดาวเรืองนะคะ ดอกไม้ที่จุ๋มบอกเอาไว้เนี่ยเอาไว้แล้วก็ใส่น้ำอบหอมๆด้วยนะ แล้วอีกอันหนึ่งไว้รองเท้าท่าน คุณนะคะ ตักแล้วก็ลดมือท่าน ตักแล้วก็ลดมือท่าน แม่จ๋าลูกขออโหสิกรรม ขอขมากรรม กรรมใดที่ลูกได้ทำให้พ่อแม่เสียใจ โดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีอโหสิกรรมให้ลูกคนนี้ด้วยนะแม่จ๋ายกโทษให้ลูกคนนี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเราก็ล้างมือท่านใช่ไหมล้างเท้าท่านพอล้างมือล้างเท้าเสร็จแล้วเนี่ยน้ำที่อยู่ในกะละมังอะค่ะห้ามทิ้งนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาบให้เราแล้วการที่ทำคุณต้องทำคุณพ่อ1ครั้งคุณแม่1ครั้งให้เอาน้ำในกะละมังอะค่ะให้ท่านเป็นคนอาบนะไม่ต้องรังเกียจค่ะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเรายืนนะคะให้ท่านน่ะลดลงมาเลยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าแล้วให้ท่านอวยพรให้เราลูกจ๋าน้ำนี้ขอให้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ชีวิตลูกที่ติดขัดการงานลูกที่ไม่ราบรื่นการเงินลูกที่ไม่ดีหลังจากที่ลูกได้อาบน้ำใหม่แล้วขอให้ลูกได้มีชีวิตใหม่คุณลองทำกันดูนะคะทำง่ายๆด้วยตัวคุณเองเลยและเตรียมแค่ดอกบัว3ดอกแล้วก็กล่องธูปเทียนที่จุ๋มบอกแล้วก็ดอกไม้คุณเตรียมแค่นั้นเองไม่ได้ยุ่งยากไม่ต้องเสียเงินอะไรมากมายยังไม่จบแค่นั้นค่ะพอหลังจากนั้นแล้วหลังจากที่เราให้ท่านเนี่ยอาบน้ำให้เราแล้วได้ราดน้ำให้เราแล้วนะคะเตรียมเรื่องนี้อาจจะไม่เคยมีใครรู้ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกจุ๋มหน่อยนะเตรียมเงิน99บาททำข้าวหุงข้าวด้วยตัวเองได้ยิ่งดีไข่เจียวสัก1ใบก็ได้เขาเรียกว่าทำข้าวให้พ่อแม่กินค่ะพ่อแม่เราเนี่ยทำให้เรากินมาตั้งเยอะแยะมากมายแล้วทำไมเล่าแค่ข้าวไข่เจียวเราจะทำให้ท่านไม่ได้ นะคะให้คุณเนี่ย เอาข้าวไข่เจียวไปให้ท่านกิน เงิน99บาทให้เอาใส่ซองสีขาวย้ำนะว่าต้องซองสีขาวเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองหน้าซองพร้อมกับเขียนลงไปด้วยขออโหสิกรรมขอขมากรรมอาจจะเคยหยิบเงินคุณพ่อคุณแม่มากันหรือเปล่าจุ๋มเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่กูหยิบตลอดเขาเรียกว่าคืนเงินคุณพ่อคุณแม่ที่เราเอามาโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ตักข้าวให้ท่านกินทำข้าวให้ท่านกินเอาเงินเอาซองเอาเงินในซองเนี่ย99บาทก็พอให้ท่าน แล้วก็พูดกับท่านดีๆพ่อจ๋าแม่จ๋ายกโทษให้ลูกกับสิ่งที่ลูกเคยทำมาลูกไม่เคยหาข้าวหาปลาให้พ่อแม่กินเลยวันนี้ได้ให้แล้วอโหสิกรรมขมากรรมให้กับลูกนะเชื่อเธอค่ะว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ยกโทษให้เราอยู่แล้วท่านก็จะอวยพรให้เราได้เรื่องราวที่ดีบางคนเนี่ยไม่เคยขอขมากรรมพ่อแม่ทำแต่ความทุกข์ใจทำแต่ความเสียใจให้แล้วจุ๋มถามว่าถ้าคุณทำเหล่านี้ชีวิตคุณจะดีได้อย่างไรในเมื่อพ่อแม่คุณอ่ะคุณยังไม่เคยดูแลให้ดีเลยลองทำกันดูนะคะเป็นเทคนิคง่ายๆด้วยตัวคุณเองที่คุณทำได้ด้วยตัวคุณเองเลยค่ะแล้วข้อที่3เรื่องนี้ก็สำคัญ คนไทยอะค่ะชอบบนแล้วลืมแก้ คนไทยอะชอบติดสินบนไปเรื่อยคุณเป็นไหมใครเป็นมาคอมเมนต์บอกจุ๋มด้วยนะ เวลาที่ขับรถผ่านศาล สาธุขอให้ขายของดี สาธุขอให้มีโชคสาธุขอทุกอย่างเลย คนไทยขอทุกอย่างเลยแต่ได้แล้วลืมแก้ หรือแม้กระทั่งคุณไปบน ขอให้ขายที่ดินได้ขอให้มีเงินขอให้มีโชคขอให้ขายดีขอให้ได้ลูกขอให้ได้แฟนดีขอทุกอย่างแต่พอเวลาที่เราได้แล้วอ่ะ เรากลับลืมเรากลับใช้คำอ้างที่ว่าก็ไม่ว่างอ่ะก็ไม่สะดวกอ่ะก็ไม่พร้อมอ่ะแล้วก็ไม่ได้แก้ไง คนที่ติดกรรมกับการที่ติดสินบนแล้วไม่แก้ การที่ขอแล้วไม่แก้ ชีวิตมีแต่พังไม่เคยเจอคำว่าปังในเรื่องของการเงิน ถ้าใครที่เคยเป็นนะคะ แนะนำให้จุดธูป16 ดอกในวันพระข้างขึ้น ย้ำนะคะธูป16 ดอกในวันพระข้างขึ้น ผลไม้ 5 อย่างค่ะ สับปะรด กล้วย ส้มโอ แอปเปิ้ล สาลี่ ขนมหวาน 5 อย่าง หมากพลู 5 คำ ขนมหวาน 5 อย่าง 5 อย่างมงคลนะคะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองถ้วยฟู ให้เป็น 5 อย่างมงคล แล้วก็น้ำเปล่า 5 ขวด ตั้งโต๊ะกลางแจ้ง ตั้งโต๊ะกลางแจ้ง ย้ำว่าคำว่ากลางแจ้งคือจะต้องไม่มีอะไรที่มันคุมหัวเราเลย เป็นกลางแจ้งนะคะ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ขออโหสิกรรม ขอขมากรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ตลอดจนถึงเบื้องบาดาล ข้าพเจ้าได้เคยบนบานศาลกล่าว ได้เคยขอเอาไว้ ณ วันนี้ข้าพเจ้าจำไว้ได้ว่าเป็นเรื่องใดบ้าง สิ่งใดบ้าง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ได้โปรดเมตตา ยกโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า แล้วหลังจากนี้ข้าพเจ้าจะขออยู่ในศีลในธรรมตลอดไป จากนั้นนะคะ ให้คุณนำธูปเนี่ยไปปัก ปักตรงไหน ปักในผลไม้ก็ได้ค่ะ ให้ปักในของ ธูปที่ใช้คือ 16 ดอก พยายามปักให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่เราตั้งหรือขนมที่เราตั้ง เรารอจนธูปหมดดอกค่ะ พอหลังจากธูปหมดดอกแล้ว ให้เอาน้ำ5 ขวดเนี่ยนะคะ ไปลินตรงพื้นดิน ย้ำว่าต้องเป็นพื้นดินนะคะ ฝากพระแม่ธรณี วันนี้ข้าพเจ้าได้ถอนคำบนบานศาลกล่าว ได้บอกกล่าวในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เคยบนบานไปโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด เทลงดินทั้ง 5 ขวดเลย จากนั้นนะคะ เอามือทั้ง2มือค่ะ ลงไปแปะที่ดินตรงน้ำที่เราเท ขอพระแม่ธรณี โปรดรับรู้ และเมตตาให้แก่ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิด คุณทำและคุณแก้ด้วยตัวคุณเองง่ายๆแค่นี้เอง ถ้าใครที่ทำ3ข้อนี้แล้วนะคะ คุณจะกลับมาบอกจุ๋มเลยว่า คุณจุ๋มขอบคุณนะ ชีวิตพี่ดีขึ้น แต่ทั้งนั้นและทั้งนี้ด้วยตัวจุ๋มเองเนี่ย จากที่เคยเป็นคนติดหนี้งานการไม่เคยประสบความสำเร็จ จุ๋มมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆ จะมาบอกทุกคนค่ะ ว่าจุ๋มทำอะไรบ้าง คอยดูนะ เสกของเข้าก่อน ปิ้ง อันนี้นะคะ คือเทียนวันเกิดค่ะ จุ๋มเทียนวันเกิดมันก็คือเทียนธรรมดา ใครจะจุดก็ได้ พี่ไปเช่ามา พี่ไปซื้อมาจากร้านสังฆภัณฑ์ พี่ก็จุดได้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ค่ะ เทียนเนี้ยเป็นเทียนธรรมดาก็จริง แต่เป็นเทียนสะเดาะเคราะห์ สืบชะตา และรับโชค 1 เดือนให้จุด1ครั้ง คุณจุ๋มเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยจุดเทียนแค่จุดเทียนเล่มเดียวอะมันจะเปลี่ยนดวงได้จริงเหรอวะมันจะเปิดดวงเราได้จริงเหรอถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่อะค่ะแล้วเจอจุ๋มในวันราหูซ้อนราหูแล้วจุ๋มแนะนำให้คุณจุดเทียนวันเกิดหลายๆคนเนี่ยการเงินดีขึ้นการงานดีขึ้นไม่เคยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยไม่เคยมีโชคเลยก็มีใครที่เป็นมาคอมเมนต์ให้หน่อยเดี๋ยวฉันจะมีรางวัลให้เอาความจริงนะไม่เฟกนะเล่าต่อคือเทียนวันเกิดเนี่ยค่ะจะเป็นเทียนประจำวันแล้วจุดเดือนละ1ครั้งแต่เอกลักษณ์เขาคือเราจะเขียนชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิดของคุณลงบนเทียนนะคะจากนั้นแล้วเนี่ย1เดือนเราจะจุด1วันโดยวันที่จุดจะต้องเป็นวันที่เปิดโชคเป็นวันที่เปิดทรัพย์แล้ว1เดือนจะมีแค่1วันเท่านั้นในแต่ละวันมีวันอะไรบ้างด้านนี้เลย แล้ววิธีการจุดโดยหลวงพ่อ ขอเป็นความลับได้ไหมว่าหลวงพ่ออะไรอ่ะเดี๋ยวมีคนไปทำตามเดี๋ยวคลิปนี้กระจายคนทำตามแน่นอนขอสงวนลิขสิทธิ์ละกันค่ะแต่บอกเอาไว้ว่าคุณเพียงแค่จุดเทียนเดือนละ1ครั้งขั้นต่ำให้คุณจุด3เดือนจุ๋มทำไมต้องจุด3เดือนล่ะเดือนแรกคือการเริ่มต้นเดือนที่2คือการเริ่มปรับเดือนที่3คือการเริ่มเปลี่ยนคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะชัดเจนเมื่อคุณจุดครบ1ปีตัวจุ๋มเองเนี่ยจุดมาครบ1ปีดวงจุ๋มก็ดีขึ้นค่ะจุ๋มมีการงานที่ดีมีการเงินที่ดีมีโชคลาภเข้ามาจากคนที่ไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลยจุ๋มก็ถูกจากการที่จุดเทียนจริงๆนะดังนั้นจุ๋มแนะนำให้หลายๆคนนะคะที่ไม่เคยจุดเลยอ่ะจุ๋มอยากให้จุดหลวงพ่อสวดให้เราทุกวันวันละ2เวลา ตอนเที่ยงคืนสวด1ครั้งเขาเรียกว่าการทำวัดเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ะตอน 5:30 น.เขาเรียกว่าการทำวัดเย็นแล้วสวดครั้งละ2ชั่วโมงสวดให้แบบจัดเต็มมากคุณคิดดูนะว่าชื่อคุณอยู่บนเทียนเอาไปสวดหนุนในทุกๆวันดวงชะตาคุณจะเปลี่ยนไหมแล้วหลวงพ่อท่านก็เมตตาจุดให้เราด้วย จุ๋มใช้คำว่าเอาพระสงฆ์ใช้คำนี้นะพระสงฆ์เมตตาจุดเทียนความหมายคือแสงสว่างคุณลองคิดเล่นๆดูว่าณวันนี้คุณเดินเข้าไปในป่ามืดเดินเข้าไปในตัวคนเดียวคุณจะมีแสงสว่างในชีวิตปะไม่มีแน่นอนค่ะแต่ถ้าคุณมีเทียน1เล่มแล้วคุณเดินเข้าไปในป่าอย่างน้อยๆมันก็มีแสงสว่างนำทางให้เรารู้ว่าอ๋อข้างหน้ามันมีทางออกนะเฮ้ยข้างหน้ามันเป็นทางตันนะคุณลองดูนะคะเดือนละแค่59บาทจุ๋มว่าคุณเสียอะไรมากกว่านี้กันตั้งเยอะลองจุดดูไม่เสียหายแล้วเทียนนี้เป็นเทียนสะเดาะเคราะห์สืบชะตาและรับโชคด้วยที่สำคัญจุดโดยพระเราไม่ได้จุดกันเองพระท่านจุดให้และจุ๋มถามว่าตอนนี้พูดเลยนะไม่ได้บูลลี่ใครด้วย ตามเพจต่างๆอ่ะมีจุดเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่จุ๋มเห็นคือ แพงเรื่องแรก2เขาสวดให้คุณทุกวันไหมแต่ที่เนี่ยจุ๋มรับรองว่าสวดให้คุณทุกวันเพราะก่อนที่จุ๋มจะทำเนี่ยก่อนที่จุ๋มจะมาบอกพวกคุณเนี่ยว่าเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยจุ๋มทำมาก่อนแล้วจุ๋มเลยแนะนำคุณเนี่ยว่าถ้ามีโอกาสจุดเถอะค่ะมันเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณมีติดกระเป๋ากันเอาไว้อันเนี้ยเขาเรียกว่ายันเปิดดวง เขาเรียกว่ายันเปิดดวง ซึ่งในยันเปิดดวงเนี่ย จะบอกว่าเป็นการที่จารด้วยมือ แล้วตรงนี้จะเป็นถุงเงินและถุงทอง ลงด้วยคำว่ารวยสวดด้วยอักขระภาษาจีน แล้วก็มีเลขด้านล่างนะคะ เลขด้านล่างเนี่ยเขาเรียกว่าเลขหนุนดวง แล้วยันเนี้ยเขาเรียกว่ายันรวย8ทิศ ใครก็ตามที่ขอพรแล้วไม่เห็นผล ใครก็ตามที่บอกว่าเฮ้ยจุ๋มชีวิตพี่ไม่ดีขึ้นเลย ใครก็ตามที่บอกจุ๋มพี่ลองทุกอย่างแล้วดวงไม่เปิดเลย คุณลองเอาแผ่นยันแผ่นนี้นะคะ ไปไว้ในกระเป๋าตังค์เขาเรียกว่ายันรวย8ทิศยันเปิดดวง เราไม่รู้หรอกว่ามันจะได้ผลมากมายแค่ไหน แต่ถามว่าด้วยตัวเราเองอะค่ะ เราใช้และเราเห็นผล เราถึงมาบอกต่อ ส่วนใครหลายคนที่บอกว่าจุ๋มพี่อยากได้ยัน8ทิศ พี่อยากจุดเทียนพี่ทำอย่างไร add ไลน์มาด้านล่างนี้เลยค่ะ add ข้างหน้านะคะ JUME 999 คุณ add มาแค่นี้เลย แล้วคุณแจ้งน้องว่า คุณอยากได้ยันเปิดดวง หรือคุณอยากจะจุดเทียน ฝากจุดได้ จุ๋มยินดีที่จะเป็นสะพานบุญ เรื่องราวที่จุ๋มบอกเป็นสิ่งที่จุ๋มทำแล้วดวงจุ๋มเปิดแบบง่าย ๆ แล้วตัวคุณเองล่ะคะ เจอเรื่องอะไรในชีวิตบ้าง สิ่งที่สำคัญที่สุด ให้คุณจุดเทียน ให้คุณแก้กรรมทั้ง3อย่างที่จุ๋มบอก ให้คุณใช้แผ่นยัน8ทิศต้องทำมาหากินนะคะ เพราะถ้าคุณทำทุกอย่างที่จุ๋มบอก แต่คุณไม่ทำมาหากิน จุ๋มพูดตรงนี้ได้เลยว่า ไม่ประสบความสำเร็จแน่ๆ คนเราจะมีเงินต้องทำงาน คนเราจะมีเงินต้องหางาน ถ้าบูชาของขลังแล้วไม่หางาน บูชาของขลังแล้วไม่ทำงานไม่หาเงิน ยังไงคุณก็ไม่มีทางรวยแน่นอน อย่าไปอิจฉาคนที่เขารวยกว่า คุณจงถามตัวเองว่าทำอย่างไรฉันถึงจะรวย นั่งอยู่บ้านเฉยๆ นั่งดูความสำเร็จของคนอื่น คำว่ารวยไม่มีมาหา จุ๋มการเปิดดวงมันง่ายแค่นี้เองเหรอ ศีลห้า ไหว้พระสวดมนต์ คุณทำแล้วหรือยัง ช่วยคนอื่นด้วยใจ คุณเคยทำแล้วหรือยัง แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลย หัดรู้จักเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งเรื่องราวของคนอื่น ถ้ามันไม่ได้ทำให้เรามีเงินมากขึ้น ถ้ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ก็ไม่ต้องไปยุ่ง คุณเคยไหมอยากจะรู้ว่าเขามีผัวกี่คน มีบ้านกี่หลัง มีรถกี่คัน เขาเลิกกัน เขาทะเลาะกัน คุณได้อะไรดี ถ้าคำตอบว่าคุณรู้เรื่องเราเหล่านี้แล้วไม่ได้ทำให้คุณรวย ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดี อย่ารู้เลยค่ะ เอาเวลามาโฟกัสเรื่องของตัวเอง ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตกูมีความสุข อยากจะกินอะไรได้กิน มีบ้านเงินสดอยู่ มีรถเงินสดขับ หาของดีๆให้กับลูก ให้พ่อแม่อยู่สบาย นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วใครก็ตามที่ทำบุญ จุ๋มเตือนเอาไว้หนึ่งเรื่องนะคะ อยากให้คุณเนี่ยทำบุญแล้วเราไม่เดือดร้อน ไม่ใช่ไปกู้มาเพื่อทำ มันคือการสร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง ใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากไลค์ฝากแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้จุ๋มด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย